AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ผมทันครับ
และดิฉันพัดค่ะ
และนี่คือการเจาะลึกประเด็นร้อนรอบโลกกับเราสองคนครับ
โอ้ย จะซื้อมือถือใหม่ก็แพงขึ้น จะประกอบคอมพิวเตอร์สักเครื่องของก็ขาดตลาดหาซื้อยากจริง ๆ เลยช่วงนี้
ก็เพราะเจ้า AI สุด love ของคุณนั่นแหละ เป็นต้นเหตุเลย
อ้าว โยนมาที่ AI ของฉันเฉยเลย เกี่ยวกันได้ยังไงยะ
เกี่ยวเต็มๆเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อวิกฤตโลกป่วนเพราะ AI กวนตัว ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาคุยกันวันนี้ อ้างอิงมาจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ เราจะมาดูกัน 3 ประเด็นใหญ่ ๆ ที่มันแบบย้อนแย้งกันสุดๆ เลย เรื่องแรก ฟองสบู่ AI ที่หลายคนกลัวว่าจะแตกโพละ มันจะแตกจริงหรือแค่ขู่ เรื่องที่ 2 วิกฤตชิปหายาก ยากชนิดที่ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ต้องส่งผู้บริหารไปแทบจะกราบขอซื้อเลยทีเดียว แล้วเรื่องสุดท้ายผลกระทบตรงๆ ถึงมนุษย์เงินเดือน ที่ฟังแล้วอาจจะต้องหนาวๆร้อนๆ
คุณทันทันเอาให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ฟังจบแล้วร้อนจนอยากจะลาออกไปเลยนะ
ไม่ขนาดนั้นน่ามาเริ่มเจาะลึกประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับ
มาเลยค่ะ เรื่องฟองสบู่เนี่ย ใครเป็นคนออกมาวิเคราะห์คะ น่าเชื่อถือแค่ไหน
คนที่พูดเรื่องนี้คือคุณอภิจิตดูเบครับ เขาเป็น CEO ของ NTT Data
อ๋อ บริษัทไอทียักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น
ใช่เลยครับ แถมยังควบตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่าย AI ด้วยนะ โปรไฟล์นี่แน่นปึกเลย
แล้ว CEO ท่านนี้ว่ายังไงคะ สรุปว่าฟองสบู่จะแตกไหม
เขาบอกว่า AI ไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นที่มาแล้วก็ไปนะ แต่มันคือเมกะเทรนด์ที่จะเปลี่ยนโลกไปเลยในระยะยาว
อืมอืม อันนี้เห็นด้วย
ส่วนฟองสบู่ที่ทุกคนกลัวเขาบอกว่าถ้ามันจะเกิด มันจะเป็นแค่ฟองสบู่ระยะสั้น
Short lived bubble.
ใช่ครับ เขาใช้คำนั้นเลย คืออาจจะปูดขึ้นมาแล้วก็แฟบลงอย่างรวดเร็วภายใน 12 เดือนข้างหน้านี้
เอ๊ะ แฟบแล้วไม่เจ๊งกันหมดเหรอคะ น่ากลัวนะ
จุดพีคอยู่ตรงนี้ครับ เขาบอกว่าหลังจากแฟบแล้วเนี่ย AI จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมอีก
อ้าวทำไมล่ะคะ
เหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้การลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI มันนำหน้าไปไกลมาก
หมายถึงพวก Data Center พวกชิปอะไรพวกนี้เหรอ
ถูกต้องครับ แต่ว่าภาคธุรกิจต่างๆ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มนำ AI ไปปรับใช้จริงจัง พอมันตามกันทันเมื่อไหร่ ทีนี้แหละของจริง
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนตอนแรกคนเห่อสร้างถนน สร้างห้างกันเต็มไปหมด แต่ยังไม่มีคนมาใช้เยอะ พอคนเริ่มมาใช้จริงจัง ทุกอย่างเลยกลับมาคึกคักกว่าเดิม
ถูกต้อง คล้ายๆ ตอนที่คุณซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเก็งกำไรนั่นแหละ ตอนคนเห่อราคาก็พุ่งไปไกล พอซาซาลงราคาก็อาจจะตก
แต่
แต่สุดท้ายรุ่นคลาสสิกมันก็ยังเป็นที่ต้องการและแข็งแกร่งกว่าเดิม
แหม วกกลับมาเรื่องฉันจนได้นะ
นิดนึงนะ
โอเค พักเรื่องกระเป๋าฉันก่อน มาที่เรื่องของแพงที่ฉันเจออยู่เนี่ย ขยี้มาเลยว่า AI เกี่ยวข้องยังไง
ดราม่ามันเริ่มจากโรงงานผลิตชิปครับ เมื่อก่อนเขาผลิตชิปหน่วยความจำหรือ Memory Chip แบบธรรมดาธรรมดาที่เราใช้ในคอมในมือถือ
ก็คือพวก DDR4 DDR5 อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แต่พอ AI บูมสนั่น โดยเฉพาะชิปประมวลผลของ NVIDIA มันดันต้องการชิปหน่วยความจำสเปคเทพที่เรียกว่า HBM
High Bandwidth Memory
ถูกต้องครับ ซึ่ง
อืม
เจ้านี่มันทำกำไรได้ดีกว่าเยอะมาก
เดาได้เลยโรงงานก็เลยเทการผลิตไปที่ HBM กันหมด
เป๊ะเลยครับ สองยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้อย่าง Samsung และ SK Hynix ที่ครองตลาดรวมกันเกือบ 70%พากันปรับลายการผลิตไปทุ่มให้ชิป HBM สำหรับป้อนให้วงการ AI
ผลก็คือคนธรรมดาอย่างเราเราซวย ชิปสำหรับคอมพิวเตอร์แล้วมือถือเลยขาดตลาด
ใช่เลยครับ และมันทำให้ราคาพุ่งกระฉูด มีข้อมูลจากผู้บริหารมือถือ Realme ในอินเดีย บอกว่าอาจจะต้องขึ้นราคาสมาร์ทโฟนถึง 20-30%เลยนะ
โห
ยังไม่หมด ที่ย่านอากิฮาบาระในโตเกียว แรมคอมพิวเตอร์ยอดนิยม 32 กิกะไบต์ DDR5 ราคาพุ่งจากประมาณ 17,000 เยน เป็น 47,000 เยน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ 47,000 เยนเหรอคะ คือขึ้นเกือบ 3 เท่าเลยนะนั่น
ใช่ครับ เกือบ 3 เท่า
โหดมาก แล้วพวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ล่ะคะ เขาไม่เดือดร้อนเหรอ
เดือดร้อนหนักกว่าเราอีกครับ รอยเตอร์รายงานว่า บริษัทอย่าง Microsoft Google Amazon ไปจนถึงฝั่งจีนอย่าง Alibaba ByteDance ต้องส่งผู้บริหารระดับสูงบินไปเกาหลีใต้
ไปทำอะไรคะ
ไปอ้อนวอนขอซื้อชิป เขาใช้คำว่า begging for supply เลยนะ
จริงดิ ถึงขั้นต้องไปอ้อนวอนกันเลยเหรอ
จริงครับ เพราะ SK Hynix ประกาศว่าชิป HBM ของตัวเองถูกจองหมดเกลี้ยงไปจนถึงปี 2026 แล้ว
หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงครับ และคาดว่าวิกฤตขาดแคลนชิปโดยรวมอาจจะลากยาวไปจนถึงปลายปี 2027 เลย
โอ้โห
สถานการณ์นี้ทำให้ตลาดมืด หรือตลาดชิ้นส่วนมือสองบูมสุดๆ ชิ้นส่วนที่ถอดมาจากเซิร์ฟเวอร์เก่าๆ ตอนนี้ราคาพุ่งเหมือนทองคำเลย
มิน่าเชื่อ
มีบริษัทรีไซเคิลในแคลิฟอร์เนียที่ยอดขายพุ่งจากเดือนละ 500,000 เหรียญเป็นเกือบ 900,000 เหรียญเลย
ฟังเรื่องของแพงแล้วเครียด มาเรื่องใกล้ตัวอย่างงานการของเราดีกว่า จะรอดไหมเนี่ย
มีสถิติที่น่ากลัวมาเล่าให้ฟัง
ว่ามาเลยค่ะ
CEO ของสตาร์ทอัพด้าน AI ชื่อ Writer Inc. เล่าว่าคำถามแรกที่ลูกค้าถามเมื่อเริ่มโปรเจกต์คือ ฉันจะลดพนักงาน 30%ให้เร็วที่สุดได้ยังไง
โห ฟังแล้วใจหายเลยนะเนี่ย
แต่มันก็มีด้านดีนะ
ยังไงคะ
ผลสำรวจจาก PwC บอกว่า พนักงานคนไหนที่มีทักษะด้าน AI เงินเดือนจะสูงกว่าคนอื่นโดยเฉลี่ยถึง 56%
56%เลยเหรอ สมมุติเงินเดือน 30,000 ก็ได้เพิ่มเป็น 46,800 เลยนะ ไม่น้อยเลย
ใช่ครับ แต่มันก็เกิดปัญหาใหม่ที่น่ากังวลคือ ช่องว่างทางทักษะหรือ Skills Gap
หมายความว่ายังไงคะ
ผลสำรวจของ PwC ชิ้นเดียวกันนี้แหละครับ ที่ชี้ว่า ผู้บริหารระดับสูงประมาณ 3 ใน 4 หรือ 75%ได้เข้าถึงการอบรมทักษะ AI
อืมอืม
แต่พนักงานระดับปฏิบัติการมีแค่ครึ่งเดียว ประมาณ 50%เท่านั้นที่ได้โอกาสนี้
อ้าว กลายเป็นว่าคนระดับบนก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีก แต่คนระดับล่างอาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ช่างย้อนแย้งจริง
และนี่ก็คือภาพรวมของยุคแห่งความย้อนแย้งครับ AI ด้านหนึ่งคือการพัฒนาก้าวกระโดด แต่อีกด้านก็สร้างปัญหาของแพง และอาจทำให้ตำแหน่งงานบางอย่างหายไปจริง
ๆ สรุปก็คือ ใครไม่ปรับตัวก็เตรียมตัวเจ็บ ไม่ว่าจะเจ็บเพราะกระเป๋าฉีกจากของแพง หรือเจ็บเพราะตกงาน แต่ถ้าใครปรับตัวทันก็มีโอกาสรวยเละได้เหมือนกัน
ๆ ก่อนจากกันไป อยากฝากคำถามให้ไปคิดกันเล่น ๆ ครับว่า ในเมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สร้างและผลักดัน AI กำลังเป็นกลุ่มที่เดือดร้อนที่สุด จากการขาดแคลนชิปที่เกิดจาก AI เสียเอง มันกำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับอนาคตที่เทคโนโลยีอาจจะเติบโตเร็ว จนแม้แต่ผู้สร้างก็วิ่งตามไม่ทันหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ถ้าอยากทันโลกแบบนี้กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆ กับพวกเราได้ใหม่พรุ่งนี้7โมงเช้า เจอกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.